สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ การที่คนเราเนี่ยครับ เป็นโรคความดันโลหิตสูง เมื่อเกิดเป็นโรค COVID สิบเก้า ขึ้นมาแล้ว มันจะทำให้โรคมีความรุนแรงมากขึ้นจริงหรือ ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นขอเรียนให้ท่านได้รับทราบว่า ความดันโลหิตสูงนั้น ถือเป็นโรคที่พบได้บ่อยที่สุดโรคหนึ่ง แถมยังเป็นโรคที่มีความรุนแรงอีกด้วย ลำพังตัวของโรคความดันโลหิตสูง หากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานๆไม่ได้รับการรักษา หรือควบคุมระดับความดันไม่ได้ มันสามารถนำท่านผู้นั้นเข้าสู่ภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวหลายประการ เป็นต้นว่ามันทำให้เกิดโรคหัวใจ สมองถูกทำลายจากการขาดเลือดเป็นอัมพาต และจากความดันโลหิตสูงที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ มันจะทำลายผนังของเส้นเลือดแดง ทำให้เกิดเป็นโรคเส้นเลือดแดงตีบตัน ถ้าเส้นเลือดแดงเส้นนั้น มันเป็นเส้นเลือดนำเลือดไปเลี้ยงไต มันก็จะทำให้เกิดโรคไต เกิดเป็นไตวาย ถ้าเป็นเส้นเลือดของตา ก็สามารถทำให้เกิดตาบอดได้นะครับ เนื่องจากคนเป็นโรคความดันโลหิตสูงนั้น ส่วนมาก มักจะไม่แสดงอาการใดๆให้ปรากฏ จะมารู้อีกทีก็ต่อเมื่อ โรคเป็นมากแล้ว จนถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิต ดังนั้นบางคนเขาจึงตั้งชื่อมันว่า ฆาตกรเงียบ ท่านผู้ชมครับ ก่อนปี สองพันสิบเก้า เขากำหนดเอาไว้ว่า ใครก็ตามที่มีความดันโลหิตตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป โดยวัดห่างกันสองครั้ง ก็ถือว่าคนผู้นั้นเป็นโรคความดันโลหิตสูง ตัวเลข หนึ่งร้อยสี่สิบ หมายถึงความดันที่วัดได้ในเส้นเลือดแดง ซึ่งวัดได้ในขณะที่หัวใจมีการบีบตัวนะครับ ส่วนเลข เก้าสิบ เป็นความดันที่วัดได้ในเส้นเลือดแดง โดยวัดในช่วงระหว่างการบีบตัวของหัวใจ ท่านผู้ชมครับ หลังจากปลายปี สองพันสิบเก้า สมาคมโรคหัวใจและวิทยาลัยโรคหัวใจในสหรัฐอเมริกา เขาได้ให้คำจำกัดความของคำว่าความดันโลหิตสูงขึ้นใหม่ ใครก็ตามที่มีระดับความดัน สูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ ขึ้นไป โดยวัดห่างกันสองครั้ง ให้ถือว่าคนคนนั้นเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ท่านผู้ชมครับ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เกิดมีคำถามขึ้นมาว่า การที่คนเรามีความดันโลหิตสูงนั้น เมื่อเกิดเป็นโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมา มันทำให้โรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนั้น มีความรุนแรงจริงหรือ ท่านผู้ชมครับ จากผลของการศึกษา ในขณะนี้เรายังไม่สามารถฟันธงหรือกล่าวอย่างเต็มปากว่า การที่คนเรามีความดันโลหิตสูง มันจะทำให้โรคโควิด สิบเก้า ที่เขาที่เกิดขึ้นมีความรุนแรง แต่คนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสูงอายุ มักจะมีโรคอย่างอื่นร่วมด้วยเสมอ เป็นต้นว่าเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคเบาหวาน ไขมันในกระแสเลือดสูง โรคอ้วน เมื่อเกิดเป็นโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมา ปรากฏว่าโรคที่เกิดขึ้นนั้นมีความรุนแรงถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิต ดังนั้น เขาจึงสรุปออกมาว่า ในกรณีที่คนเราเกิดมีความดันโลหิตสูงเพียงอย่างเดียว ไม่น่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้โรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมีความรุนแรง แต่คนที่เป็นโรคความดัน และมีโรคต่างๆหลายอย่างเกิดร่วมด้วยต่างหาก ที่เป็นตัวแปรตัวสำคัญนะครับ ที่ทำให้คนเกิดเป็นโรคโควิด สิบเก้า มีอาการรุนแรงถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิต ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ